คุณโดนโดดง่ายกลายเป็น เครื่องหนูแล้ว เฮ้ยหนูขึ้นไม่ได้
เฮ้ยเดี๋ยวนอนติด
รถไฟมันมาแล้ว
ขึ้นเร็ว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 
เฮ้ยไอเครอท
เฮ้ยนอนเอง
ไอเฟรนช์ฟรายมาไหม เฮ้ยนี่มันคือ
เอ้ยไม่ถึง
ขนมปัง
นนไปดักข้างหน้าเลย
มันกลายเป็นตัวนี้แล้ว
นนไปดักข้างหน้าข้างหน้าเลยอ่ะ
หนูขึ้นไปตรงนี้
อยากได้ตัวอื่นบ้างอ่ะ
ไม่มี
ไม่ทำแบบนี้ก่อน
มันนเจอรถไฟแล้ว
ไม่อยากได้ตัวอื่น
ขึ้นไม่ได้หรอก
คุณนนท์ไม่เป็นแครอทนะ
หนูมาดักหนูมาดักหนูดัก
คุณนนท์ไม่อยู่ตรงจุดเริ่มต้น
มันเป็นแครอทอยู่
แต่มันก็เป็นแครอท
มาแล้ว
นั่นอยู่บนรถไฟเนี่ย
หนูรออยู่
หนูรอรถไฟเหรอ
ใช่หนูจะนั่งหน้า
เฮ้ยหนูจะนั่ง
ใช่หนูนั่งหน้า มาเร็ว จะรถหมา นี่แหละ
กำลังมาถึงแล้ว
เซเว่นมาแล้วคุณนนท์เซเว่นเป็นตัวแครอท
นี่
น้ำก็เป็นตัวเค
เฮ้ย
น้ำคือตัวส้ม
ขึ้นดิขึ้นดิเอ๊ะคุณนนท์เซเว่นขึ้นได้แล้ว
เดี๋ยวเรารอรับน้องทาม
จอดได้ด้วยนะ
ทำไมอ่ะ เอ้าดีตัวเองเฉย
หนูไปกดมันไง เดินขึ้นมาดิ
ไอ้แตงโม
แตงโมไหนเนี่ย
นี่ มันต้องไปจับไอ้แตงโมก่อน รถไฟมาแล้วรถไฟมาแล้ว
น้ำโดนแน่โดนรถไฟชนแน่ มันดูน้องทามก่อนน้องทามโดนรถไฟชนอยู่
โอ้
เอ้ยน้องทาม เฮ้ยเล่นไอซ์สเก็ตกันดีกว่าน้องทาม เอ้ยชน มา
เอาไม่ได้เล่นเลยเนี่ย
โดดเข้ามาใหม่ดิโดดเข้ามาใหม่ดิ
โอ้ยมัน
เดี๋ยวพี่นนท์ชนกับพี่เว้นอยู่นะ
ขึ้นไปดีกว่า
กระโดดเข้ามากระโดดเข้ามาทามกระโดดเข้ามา มาแล้วมาแล้ว ชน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  พี่เว้นเข้ามาชนเลย
จ้า
เล่นอยู่ในลานสเก็ตน้ำแข็งกันน้องทามอ่ะ เล่นไล่ชนกันอยู่เนี่ย เฮ้ย
เกิดชนกันอยู่
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยจะไม่หลุดนะ
เฮ้ย ชนกัน โอ้ลมแรงมากลมแรงมากโอ้ย
ให้อยากเปลี่ยนตัว
ปุ้ง
ตัวแดง โอ้
ยับผมกดนี่ดิกดตรงประตูดิ
ชนน้องพามน้องพามไม่ชนพี่
กดตรงประตูดิ
แครอท
เอว
แครอทเจ้าเอ๋ย
เฮ้ยนนเจออะไรอ่ะ
มาแล้วมาแล้ว
ดีนะที่ไม่อยากขึ้นรถไฟอ่ะ ขึ้นไปดีกว่าจะได้มาเล่นกัน
น้องพามพี่ไปเปลี่ยนตัวละครก่อน
งานเปลี่ยนแล้วเนี่ยกลายเป็นแครอท
เปลี่ยนเป็นส้ม
งานกลายเป็นตัวอะไรมัน
เฮ้ยนนได้พิซซ่าป่ะ
นี่มันขึ้นไม่ได้
นนพาไปเก็บตัวละครเปล่า
อุตส่าห์จะขึ้นด้วย
น้องทามตามนนมาตามนนมา
ยังไงไม่เห็นบนโต๊ะไม่เห็นบนโต๊ะไม่เห็นบนเก้าอี้อ่ะ
ตามนนมาตามนนมาเห็
คุณนนท์
นพิซซ่าไหมเห็นนนยัง
เห็นนนแล้วเซเว่นอยู่นี่
เนี่ยพี่เว้นอยู่กับนนไหนนนทามมาตามนน
หนูอยากเปลี่ยนตัว
เนี่ยหนูตามนนมาดินนพาไปเก็บพิซซ่า
มีคนแย่งตัวนี้ไป ช่วยด้วย
เมื่อกี้ไม่เห็นอะไรแวบๆด้วย
อ๋อว่าเราต้องไปจับอะไรก่อนไหม
เราต้องไปเก็บตัวมันอยู่มันซ่อนอยู่ใน
อ่ะ
เก็บยังไงอ่ะ
แมป
น้องฮามเจอแล้วน่ะตัวไอ้ข้างในกล้านั้นอ่ะ
มันซ่อนอยู่ในแมป พี่เว้นตามนนมาเนี่ย
ตามน้องฮามมาตามน้องฮามมา
นั่นไง
น่า
ตามน้องฮามมาอยู่ตรงเนี้ย
หนูเห็นเนี่ยไหมเนี่ยใต้โต๊ะเนี่ย
หนูเห็นปู่นนท์อย่ามาแย่งหนู
แย่งทำไมนน
อย่ามาแย่งหนู
แย่งอะไรนนเก็บไปแล้วนนจะแย่งได้ไงเก็บไปดิ
เย้ จ้า
เดี๋ยวพี่เว้นเปลี่ยนเป็นพิซซ่าได้เลย
หนู
เว้น
อยากได้ตัวนั้นนะ
อะไรอะมะเขือเทศเหรอ
น่าได้ตัวไหน
อยากได้ตัวไอ้ที่มันเป็นตัวเนี้ยมันอยู่ข้างในกาก้าเนี้ยเดี๋ยว
เฮ้ยนี่มะเขือเทศว่ะพี่เว้น
ซูมให้ โอ้
กระโดดเข้ามาดิ
โห อะไร
รอนนออกกันดิกระโดดเข้าไปดิ
ตรงไกลๆใช่ไหม
เนี่ยอยู่ในนั้นเนี่ยมะเขือเทศ
น้องอามเจอตัวมันมะนาวแหละเมื่อกี้ เรามีอยู่
ไม่อยากไปอ่ะน้องแฮมอยู่ไหน
ตรงนี้
ไม่จะขึ้นบนโต๊ะเนี่ย
ถ้าอยากขึ้นมาต้องกระโดด ต้องกระโดดด้วย มันขึ้นยากอ่ะขึ้นให้หน่อย
ขึ้นไหนลูก
เนี่ยไอ้ที่ เห็นแล้ว
เฮ้ย
น้องฮามจะไปจับแล้วก็กระโดด
ไม่เห็นมะนาว ไม่เห็นอินเดอะเลมอน
ต้องเฮ้ยมันต้องตรงๆห้ามเบี้ยวเลย
ถ้าพี่เห็นเลมอนด้วย
เดี๋ยวมันเพราะว่าเราต้องขึ้นไงมันโคตรยาก
เฮ้ยทำขึ้นไปทำไม
ใช่ไหม ก็ขึ้นจะไป กระโดดไปไงกระโดดไป หาเลมอนไงใช่ไหม มันต้องกระโดดไปหาเลมอนนั้นอยู่ตรงกลาง
ไหนเลมอน
เพราะว่าเลมอนก็คือ
ไหนเลมอนนะลูก
เลมอนเนี่ยมันต้องกระโดดเข้าโรงเรียน
ไหนนะลูก
กระโดดอะ
เดินไปไหนอ๋อเนี่ยนะแตงโมนะ
กระโดดเข้า แตงโมแหละเว้ย
เฮ้ยเมื่อกี้
เว้ย
เออ เดี๋ยวตก
แตงโม
เออ
เฮ้ยกระโดดมันจะยากเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหนูเอาตัว ธรรมดาไปก่อน เนี่ย
เราว่าขึ้น
พิซซ่าไป ทำไหนอ่ะให้หนูไม่เกิดหนูจะได้พิซซ่าเข้าไปแล้ว นี่ได้พิซซ่า นี่ไงน้องทำพิซซ่าแล้ว
นี่ได้พิซซ่ามา
เฮ้ยเฮ้ยน้องทาม เดี๋ยวก่อนนะ น้องทาม โอ๊ยเมื่อกี้ไม่เห็นอะไรไม่รู้
แตงโมหรือเปล่า
คุณน้องเมื่อกี้เซเว่นเห็นแตงโม
แตงโมอยู่ตรงไหนลูก
เมื่อกี้อ่ะ
เดี๋ยวเราไปเก็บกัน
นั่นมันเพื่อน
เมื่อกี้เซเว่นเห็นจริงๆต้องขึ้นรถไฟไปอ่ะ คุณน้องมันอยู่ตรงเก้าอี้ คุกกี้คุกกี้
โอ้เจอพิซซ่าอีกแล้ว
เกือบถึงเมื่อกี้ ไม่เจอคุกกี้
จริงเหรอ
น้องคุกกี้
หนูเจอพิซซ่าแหละ เจอพิซซ่า
มันเจอลูกอะไรอ่ะ มันเจอมะเขือเทศเชอรี่ว่ะ
อยากได้บ้างอ่ะ
อยากได้ไหม
อยากได้
นี่นนได้ตัวใหม่มานี่
น้องกำลังหา
ทำไปดิน่ารัก
งานได้ขึ้นรถไฟ
น่ารักไหม
น่ารัก
เอาดูดิดูดิทำดูนี่
โอ้ไม่ได้
ทำดูนี่ค่ะ
กูอยากได้อ่ะ
ตามลงมาเลย
อยู่ไหนอ่ะ
นนท์อยู่ไหนอะ อยู่ตรงสะพาน
กดเกิดใหม่ทุกคนกดเกิดใหม่
กดเกิดใหม่กดยังไงไม่กดไม่เป็น
ก็กดตรงประตูแล้วก็เลือกตัว
ตัวเดิม
กดตรงประตูแล้วเลือกตัวจะเจอนน
เย่หนูได้เล่นอะไร
เจอขนมปังแล้วเนี่ยขนมปังเนี่ย ไม่เป็นกระโดดใส่ขนมปังเลยจะได้ตัวขนมปัง
นี่ไงขนมปังธรรมดา
เอา
ทำเกิดใหม่เร็วทำเกิดใหม่เร็ว ทำกดเลือกตัวเร็ว
ไม่ได้ขนมปังมา
น้อง ทำเกิดใหม่ยัง
ไหนอ่ะ
นี่เราทำให้
ว้าย
ทำกดนี้เวลาจะเกิดใหม่ทำกดนี้น้องทำกด แอปเปิลปึ๊บ
เฮ้ยมันเกิด
แล้ว
เฮ้ยมันเจอ
น้องทำเห็น
สตรอเบอรี่
นี่ขนมปังนี่น้อง
ไม่เจอสตรอเบอรี่
ทำได้เป็นขนมปังแล้ว
ไม่เจอสตรอเบอรี่
ไม่เอาแล้วจะเอาแต่
นี่ไงน้องทำเป็นขนมปังแล้วไหน
นอน กูนอนไม่เจอสตรอเบอรี่
อยู่ตรงไหนอ่ะ
มาดูดิ
ไหนอะค่ะ
เดี๋ยวไม่พาไปกูนอนมาจุดเริ่มต้นกูนอนมาจุดเริ่มต้น
เนี่ย นอนอยู่จุดเริ่มต้นเลย
มานี่กูนอนเดี๋ยวกูนอนตามหนูมา
พี่เว้นน้องทามตามพี่เว้นไปเร็วโดดลงมาเร็ว
นี่ มันอยู่ตรงซอกตู้เย็นมันอยู่ตรงซอกตู้เย็น
น้องทามโดดลงมา
ช่วยหนูก่อนดิ
กูนอนมานี่
น้องทามโดดลงมาน้องทามโดดลงมา
เขาซอกนี้นี่มันจะเห็นสตรอเบอรี่
เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไหม หาเก่งมาก
โอ้ยเราได้
เฮ้ ย มันเจอกล้วย
ไหนอะ
มันเจอกล้วย
ไหนอะ
มันเจอกล้วย ข้างบนมันอยู่ข้างบน
ตรงไหนอ่ะ
มันอยู่ข้างบนเนี่ยกล้วย
น้องน้ำเห็นนนท์ไหมเนี่ย หนูโดดไปไหนลูก
น้องทามไม่เห็นกล้วยมันอยู่ข้างบน
ไหนอ่ะ
เนี่ยกล้วย
ไหนวะกล้วยอ่ะ
เนี่ยข้างบนเนี่ย
เออนนท์เห็นแล้วนนท์เห็นแล้ว เออเอายังไงเอายังไงอ่ะ
จ๋า
น้ำก็เห็นกล้วยเหมือนกัน
ยังน้ำเห็นกล้วยไหมเนี่ย
เนี่ยไอ้ก้อนนั้นเนี่ย
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ปะ ใครเห็นบ้างบอกหน่อย
น้ำเห็นอะไรก็ไม่รู้
แต่ว่าไม่เจอคุกกี้นะเมื่อกี้
น้ำเห็นไอ้กล้วยเหมือนกันน่ะน้ำเห็นกล้วยอ่ะ
จะออกช่วยเซเว่นด้วยมันจะออก
น้ำก็เห็นกล้วยเหมือนกัน
เหมือนกันลูกเหมือนกัน
ไม่ถึงน้ำไม่ได้ อยากไปเล่นเกมใหม่อ่ะ
เกมนี้กำลังหนุกเลยนะเนี่ย
เออกำลัง